สวัสดี เอฟ ซี ช่องกระรอกยักษ์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะ เปิดคลิปมาก็น้องมีโชคนะครับ <laughs> ก็มองเลยนะ น้องมีโชคทานอาหารอยู่นะครับ เนี่ยก็ วันนี้นะครับผมนะก็มาเจอกันกับน้อง มีโชคกับน้องยักษ์นะครับ นะพูดปุ๊บก็หันหน้ามาดูเลยนะเมื่อกี้นะน้องมีโชคนะแต่ว่าไม่ทันถ่ายคลิปไว้นะ ก็เมื่อกี้ป้อนนมไปนะครับรอบหนึ่งนะแล้วก็เอาอาหารนะครับอาหารสำเร็จให้น้องนะ เป็นอาหารแบบว่า นี่ครับก็เป็นแบบคล้ายๆเป็น เป็นมันเป็น เป็นมันนะครับผมมันทอดแล้วก็เป็น อาหารอัดแท่งนะครับเป็นแบบ ผักนะครับผักผลไม้อัดแท่งนะครับแข็งๆหน่อยแต่น้องกัดได้นะแคะได้นะ แล้วก็มีอาหารแบบ อาหารแท่งเล็กๆนะครับเขาชอบกินนะอาหารแท่งเล็กๆนะ จะชอบกินมากนะแล้วก็มีแบบว่าคล้ายๆ เป็นผักเป็นอะไรที่ทำแบบคล้ายๆกับเป็น แว่นกลมๆเล็กๆนะ ให้น้องแคะกินนะ เมื่อกี้ก็แคะ ไอ้นี่ไปนะตอนนี้คือเริ่มแบบว่า คันฟันแล้วนะครับเขาเขารับฟันเขานะ เมื่อกี้มีโชคก็กัดตัวนี้ขาดไปนิดนึงนะ นะครับเป็นสีเขียวแบบนี้นะ อันนี้ผมซื้อมาลองกรงอีกกรงนะครับแต่ว่าสั่งแล้วนะยังไม่มานะครับกรงนะยังไม่ถึงนะ เป็นรองด้านล่างนะครับด้านล่างกรงนะ นี่ครับก็ขัดกัดแค่ไปนะครับขาดไปนิดนึงนะเมื่อกี้นะ ผมก็เลยรีบเอาออกไปนะ คือ ตอนนี้ก็คือชอบแคะชอบกัดนะ เขาน่าจะแบบรับฟันคันฟันเขานะ นี่ก็เป็นตะข่ายแบบเป็นพลาสติกนะครับเป็นเป็นยางนะครับเป็นเป็นยางสีเขียวนะเอารองพื้นนะให้น้องแบบว่า ไม่เจ็บเท้านะ ลองแบบนี้นะ แผ่นไม่ได้ใหญ่นะครับมีใหญ่กว่านี้นะครับใหญ่กว่านี้ก็มีนะแต่ว่าผมจะสั่งแบบประมาณนี้ ให้แบบว่ามีแบบเวลาน้องขับถ่ายจะได้ลงด้านล่างได้นะแผ่นสีดำนะเมื่อกี้ก็ไปล้างมานะครับแผ่นสีดำ คือขับถ่ายเต็มเลยนะเพราะว่า มีทั้งแบบเยี่ยวนะครับแล้วก็ขับถ่ายก็มีนะแล้วก็มีแบบอาหารตกลงไปก็มีนะ ว่าอาจจะ แต่กลิ่นไม่ค่อยเหม็นมากนะคือข้อดีของกระรอก น้องขับถ่ายไม่ค่อยไม่มีกลิ่นนะไม่เหม็นนะ ยิ่งเอาแบบ กินนมหรือว่ากินพวกผลไม้ยิ่งดีนะไม่มีกลิ่นเลยนะ แต่ว่าถ้าเลี้ยงแบบ พวกเป็นกระต่ายหรือว่าสัตว์อะไรแบบสายพันธุ์อื่นนะน้องอาจจะมีกลิ่นนะ เลี้ยงในห้องไม่ได้นะ แต่ว่าข้อดีของกระรอกคือเขา ไม่มีกลิ่นนะ แต่ว่าผมก็ไปล้างนะครับ เอาแผ่นรองไปล้างนะ ข้อเสียของ อาหารนะครับ อาหารแบบว่าสำเร็จนะ ก็มีข้อเสียอยู่นะครับอาหารสำสำเร็จนะเพราะว่าน้องขับถ่ายมานะ ไม่ใช่ไม่มีกลิ่นเลยนะครับมีนะครับผมมีอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่มีเลยนะครับ ก็ยังมีอยู่นะเป็นแบบเออเขานะครับหรือว่าเยี่ยวเขานะ ถ้าจะให้ดีนี่ก็ กินผลไม้ก็ได้นะครับแล้วก็นมเสริมไปบ้างนะ ก็ก็ได้นะครับแค่นี้นะไม่ต้องจำเป็นต้องไปแบบ ซื้ออาหารสำเร็จของผมซื้อมาแล้วนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องเอาให้เขานะ น้องก็ไม่ได้กินหมดนะครับกินบ้างเลอะบ้างนะครับทิ้งบ้างนะ นะครับร่วงไปบ้างนะครับผมนะก็ไม่เป็นไรนะเนี่ยอันนี้ก็ร่วงมาแล้วนะเนี่ย แผ่นแบบนี้นะ ก็ น้อง <laughs> น้องก็ แค่กินบ้างนะครับผม <coughs> นะแค่เล่นบ้างนะคันฟันรับฟันนะครับก็ดีไปอย่างนะเพราะว่ามันจะ อาหารมันอัดเม็ดนะครับน่าจะไปอบนะครับอบแห้งนะก็ น่าจะผ่านการอบแห้งนะก็เลยทำให้แบบว่า มีมันจะแข็งนิดนึงนะแต่ว่าน้องแค่ได้นะก็ถือว่ารับฟันไปในในตัวนะ นี่ก็เจ้ายักษ์นะเจ้ายักษ์กินอยู่นะ เจ้ายักษ์ทานอยู่นะครับ นะ ก็ตัวเล็กหน่อยนะสามเดือนนะครับตอนนี้นะครับ วันนี้ก็สามเดือนนะครับสามเดือนเต็มแล้วนะ วันนี้วันวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับพฤษภานะก็สามเดือนเต็มนะครับผม นะครับ สามเดือนเต็มนะ แต่เจ้าเจ้า มีโชคนี่จะอ้วนหน่อยนะ นะครับผมก็ข้อเสียนะครับของ อาหารนะครับอาหารอัดเม็ดอาหารสำเร็จแบบนี้ก็มีข้อเสียอยู่นะ เดี๋ยวถ้าหมดชุดนี้ก็น่าจะ ไม่สั่งแล้วนะครับผมเพราะว่าน้องก็ไม่ได้แบบกิน กินหมดนะครับ ก็น่าจะเป็นแบบเอาผลไม้ให้นะครับแล้วก็สลับกันนะเอาผลไม้แบบ นะ ก็ผลไม้น้องก็กินนะครับผมนะ นะเป็นมะม่วงเป็นกล้วยนะครับ เป็นแอปเปิลนะครับ หรือว่าเป็น พวกอะไร แคนตาลูปนะครับแก้วมังกร ก็กินนะครับ แต่ยังไม่ได้ลองให้กินนะแต่ผมมั่นใจว่ากินแน่นอนนะเพราะว่ามันกินง่ายแล้วก็มันหอมหวานนะน้องมันชอบนะทุเรียนยังกินเลยนะวันนั้นเอาทุเรียนให้กินนะครับกินดีมากนะ แล้วก็มีพวกอ่าเป็น อะโวคาโดนะครับ อันนี้ก็กินนะครับ ผลไม้พวกนี้ก็กินให้กินได้นะครับผมนะ ก็อาจจะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผลอาอาหารอาหารหลักนะครับ อาหารพวกสำเร็จแบบนี้นะอัดเม็ดพวกนี้นะครับก็ ทั้งหมดนะครับ ก็จะ เอาเป็นผลไม้นะครับผมซื้อผลไม้ให้น้องกินแล้วก็ สลับกับนมนะ ที่จริงกระรอกนี่คือ เอ่อน้องก็อยู่ในอยู่ในป่านะตามสัญชาตญาณเรานะ อยู่ในป่าในเขาก็เขาก็กินพวก มันพวกเผือกมันนะครับกินรากไม้กินอะไรพวกนี้นะเขาก็ไม่ได้ผลไม้ป่าบ้างนะ เขาก็ไม่ได้กินอะไรดีนะไม่ได้กินเยอะแบบนี้แต่ว่าตัวใหญ่นะอ้วนนะ ก็ตัวตัวเขาก็ใหญ่ตาม ธรรมชาติเขานะผมนะก็เขาไม่ได้กินอะไรเยอะนะแต่ว่าเรามาเลี้ยงแบบนี้ ได้กิน ผลไม้กินอะไรนะครับเพิ่มเติมนะครับน้องก็อ้วนนะครับตัวใหญ่นะครับ จะใหญ่กว่าที่แบบธรรมชาตินะครับ อยู่ที่ตามธรรมชาติเขานะเขาก็จะ อาจจะเล็กกว่าหน่อยนะแต่ว่า เรามาเลี้ยงแบบนี้นะอาหารการกินมันเยอะนะครับ กินนมกินอะไรก็อ้วนนะ อืมก็ อันนี้คือ มีข้อข้อเสียนะ นะข้อเสียก็มีนะสำหรับอาหารเม็ดแบบนี้นะเวลาขับถ่ายก็เหม็นหน่อยนะมีกลิ่นหน่อยนะ แต่มันไม่ได้มีกลิ่นแบบเป็นสัตว์อื่นนะแบบเราเลี้ยงแบบสัตว์อื่นนะอันนั้นกลิ่นจะแรงกว่านะ ก็ จะประมาณนี้นะผมสำหรับอาหารนะครับ อาหาร อาหารสำเร็จนะของน้องกระรอกนะครับก็มีข้อดีข้อเสียนะ ข้อดีก็คือเอาให้กินง่ายนะ เราซื้อมาราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะซองหนึ่งนะ ไม่ถึงร้อยนะ นะครับผมข้อดีก็คือเอาให้กินง่ายนะ ข้อเสียก็ประมาณนี้นะผมนะก็ขับถ่ายนะเยอะนะครับ นะมีกลิ่นหน่อยนะเพราะว่ามันก็รวมๆกันนะเป็นพวก ผลไม้อ่า รวมๆกันนะครับผมผลไม้หลายๆอย่างอัดเม็ดนะครับผสมกันนะ แล้วก็เป็นพวกผักนะครับ หรือว่าอาหารอย่างอื่นนะปนกันนะครับก็เลยมันก็อาจจะทำให้เวลาน้องขับถ่ายก็จะมี กลิ่นนิดนึงนะฮะ เพราะผสมกับฉี่เขาด้วยนะ เนี่ย อีกอย่างหนึ่งคือเขาก็ไม่ได้แบบว่ากินหมดนะครับก็เรียกกินอยู่นะ คือถุงหนึ่งอะผสมหลายอย่างนะ แล้วเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะผสมหลายอย่างมากนะ บางอย่างน้องก็กินไม่กินนะครับผมกินกินไม่ได้นะบางอย่างก็แข็งเกินนะ อาจจะมีแบบมีส่วนผสมของแป้งบ้างน้ำตาล นะครับ แต่ใครกินพวกผลไม้กับนมนี่รับรองไม่มีกลิ่นนะ ไม่มีกลิ่นเลยนะครับผม นี่พวกมันก็มีนะมันผมเห็นมันม่วงนะเป็นแผ่นนะครับผมน่าจะอบแห้งนะครับ ก็จะแข็งหน่อยนะ น้องก็แค่กินแบบนี้นะ แต่เป็นอาหารเม็ดสีน้ำเออเป็นอาหารแห้งสีน้ำตาลนะผมไม่มั่นใจนะอาจจะ ผสม เอ่อ ผักผลไม้เลยหรือเปล่านะสีน้ำตาลเล็กๆนะน้องชอบแค่กินนะ ตอนนี้น้อง น้องมิเออน้องยักษ์นะน้องยักษ์ก็แค่กินอยู่นะ อาหารเม็ดเล็กๆนะ เนี่ยน้องคาบอยู่ เนี่ย เนี่ยร่วงลงมาแล้วครับผม นะ เนี่ยม่วงร่วงลงมาแล้วนะ เนี่ย อาหารเม็ดเล็กๆแบบนี้นะ น้องแค่กินนะ อืม ก็ ประมาณนี้นะ เนี่ย อาหารที่เอาให้น้องกินนะก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหมก็ผสมกันนะเวลาดมก็มีกลิ่นนะ นะ เวลาดมก็ยังมีกลิ่นอยู่นะคล้ายๆแบบกลิ่น เอ่อหัว คล้ายๆอะไร อาหารหมูนะอาหารไก่ลูกไก่นะก็กลิ่นแบบนั้นเลยนะเป็น อาหาร หัวนมนะหัวนมหมูนะ กลิ่นแบบนั้นนะ ถ้าขับถ่ายออกมาก็จะมีกลิ่น หน่อยนะ ก็ผสมกันหลายอย่างนะเนี่ย แล้วก็มีพวกไอ้นี่ด้วยนะ เออ อะไรรถด่วนนะหนอนรถด่วนแบบ น่าจะอบแห้งเหมือนกันนะปนอยู่นะ น้องก็ไม่ได้ชอบกินนะ เนี่ยผมก็ซื้อมานะตอนแรกๆนะ แล้วก็มี อาหาร เนี่ยแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นแท่งๆแบบนี้ผักผลไม้รวมนะมีถั่วด้วยนะ อืม ก็เยอะอยู่นะ นะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณนี้นะเหลือแค่นี้นะ น่าจะ อยู่ได้เดือนหนึ่งนะผมว่านะถ้าให้ทุกวันนะ ให้ทุกวันน่าจะเดือนนี้ทั้งเดือนนะน่าจะได้อยู่ นะครับให้ให้นมด้วยนะสลับกันนะครับ ป้อนนมบ้างนะบางวันว่างก็ชงนมให้น้องนะครับ ชงนมให้น้องนะ แต่ว่า อาหารแบบนี้ผมก็ถอกไว้นะ เทไว้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะผมนะ อาหารกระรอกนะลองซื้อมาได้นะ ถ้ากระรอกโตนี่น่าจะชอบกินนะน่าจะมีแรงแคะได้เยอะกว่านี้นะแต่นี่น้องเพิ่งสามเดือนเองนะ แค่สี่ห้าเดือนหรือว่าถึงขวบนะ ถึงขวบถึงปีก็น่าจะ กินได้เยอะนะครับน่าจะ กินได้เยอะกว่านี้แค่ได้มีแรงแคะนะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบตอนที่ว่าเวลาขับถ่ายแล้วนะมันมันเลอะเกินนะมันมีกลิ่นอยู่นะ ก็เลยกะว่าหมดนี้ก็ อย่าเปลี่ยนเป็นผลไม้สดๆนะครับซื้อให้น้องนะสลับกันเอานะส, สลับผลไม้กับนมนะ กินนมด้วยกินผลไม้ด้วยนะแต่ผลไม้นี่คือแบบ อาจจะสลับกันนะ เนี่ยน้องก็ดูนะเวลาพูดนะน้องฉลาดนะครับเขารู้นะว่าเรา เราเรียกนะบางครั้งเรียกชื่อนะ เรียกชื่อน้องก็ จะจะรู้ชื่อเขานะ นะมีโชคนะมีโชคเห็นไหมฮะเรียกชื่อปุ๊บไม่หันมาดูเลย <laughs> คือเขารู้นะครับผมก็ฉลาดอยู่นะ กระรอกนะ เรียกชื่อเขาตั้งตั้งชื่อตั้งแต่เล็กนะเขาก็จะจำชื่อได้นะ เรียกว่ามีโชคก็จะหันดูเลยนะ หันมาดูเรานะมีโชค มีโชค โชค มีโชค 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 <laughs> เนี่ยน้องยักษ์เข้าไปแล้วน้องยักษ์เข้าไปในอุโมงค์แล้วนะ อุโมงค์นะครับมีผ้าให้นะครับ อุโมงค์ห้องนอนอุโมงค์ดินเผานะ อุโมงค์บ้านดินเผานะ นอนได้สองตัวสบายนะโตกว่านี้ก็นอนได้สบายนะอบอุ่นนะครับ นี่ให้น้องแค่กินไปนะครับผมระหว่างนี้นะนะ นะ ใครเข้ามารับชมนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับตอนนี้ก็มี เอฟ ซี กดติดตามสามสิบนะครับผม อยากให้กดติดตามเยอะๆกว่านี้นะก็จะอัปเดตคลิปไปเรื่อยๆนะ สำหรับน้องมีโชคกับน้องยักษ์นะ กระรอกน้อยนะครับสามเดือนนะครับตอนนี้นะ น้องน่ารักนะครับผมนะ เดี๋ยวปล่อยให้น้องทานไปก่อนนะครับ ทานอาหารสำเร็จไปก่อนนะครับ